ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อยอดนะค
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีลุงยอดหรือว่าอาจารย์ยอดเนาะนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้จะมาตามแนวทางลึกลับนะครับโอ้ยศาลสวยๆนะพ่อเนาะ
ครับ
ดูดิโอ้
ออกโทรศัพท์นี่สวยออก YouTube สวย
ครับ
สีสันสวย
มีแต่ท่านผู้ชมคอมเมนต์ว่า ดีใจกับคุณพ่อที่ได้ศาล
ครับ
ใหม่เพราะมันสวยนะพ่อเนาะ
ครับ
ขออนุญาตถามเรื่องหนึ่งพ่อศาลนี่ปกติเขาตั้งอันเดียวหรือว่าตั้งสองอันเนี่ยสองศาล
ก็สองสารนะครับธรรมดา
อ๋อปกติเขาตั้งหลังละสองศาลใช่ไหมพ่อ
ครับคือว่ามีสารตาสารยายอย่างนี้นะ
อ๋อศาลตาแล้วก็ศาลยาย
ก็ ครับ ครับก็ให้คุ้มครองดูแลลูกหลาน แล้วก็ ให้ โชคให้ลาภลูกหลานแล้วก็ลูกหลานก็ถ้าได้โชคลาภก็จะได้ ส่งไปให้ FC ทุกท่านที่ได้ติดตาม
โอ
ลุง้ยอดตลอดครับ
ครับครับพ่อ เป็นไงพ่อสำหรับแนวทางตัวเลขที่ปล่อยไปรอบก่อนเป็นไงครับ หาได้ไหมพ่อ
ก็รอบก่อนก็ รู้สึกจะดีแล้วก็ว่าแม่บ้านฝันดีอยู่
แม่บ้านฝันดีแล้ว FC นี่จากการตอบรับเป็นไงบ้างพ่อจากท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องเนี่ยครับ
ก็ตอบรับดีครับ
มัน ครับผม
ก็มีแต่ คอมเมนต์ชมเชยแล้วก็ อวยพรให้แต่แข็งแรง
อืม
สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอมีโชคมีลาภมีบุญวาสนาด้วย
ครับพ่อเลขแต่ก่อนนี่หาซื้อหาได้ไหมพ่อมันอั้นไหมครับ
ก็ แต่ก่อนนี่ก็มีถูกอั้นทุกงวดเลยครับ
โอ้อั้นทุกงวด
ครับ
มันถือว่ามันเป็นปัญหาของท่านผู้ชมนะพ่อเนาะ
ครับ
เลขอั้นตัวนี้หาลอตเตอรี่ไม่ได้นะครับผม
บางท่านก็หาได้บางท่านก็หาไม่ได้
บางท่านก็หาได้บางท่านก็หาไม่ได้
ครับ
คุณพ่อว่าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรนะครับผมที่ว่าหาลอตเตอรี่ไม่ได้เลย
หันพัดลมมาทางนี้มัน
ก็หลายจังหวัดเหมือนกันจำไม่ค่อยได้เพราะว่า บางจังหวัดก็หาได้บางจังหวัดก็ว่าหาไม่ได้เลย
ครับครับผมบางจังหวัดก็ว่าหาได้บางจังหวัดก็ว่าหาไม่ได้เนาะ
ครับ
นะครับผมอันนี้เนาะฝากท่านผู้ชมเรื่องนึงอันเสียงลมมันเข้าอันนี้หรือเปล่าโทรศัพท์หรือเปล่าคอมเมนต์มาบอกหน่อยเพราะว่าแอดมินเอาเปิดลมให้มันกรอกโทรศัพท์เนาะเพราะว่าไม่งั้นมันจะไลฟ์สดไม่ได้ภาพมันจะไม่ชัดเพราะบรรยากาศมันร้อน
ครับ
ก็คือไลฟ์ไปมันติดติดภาพมันเนี่ยภาพไม่ค่อยชัด
ครับ
ก็เลยต้องเปิดพัดลมให้มันกรอกนี่เนาะแต่ถ้าเปิดแรงเกินไปแต่ว่าเสียงมันจะเข้าเสียงพัดลมมันจะเข้าสู้ๆอย่างเงี้ยพ่อ
ครับ ครับมันจะดังพุดๆอยู่งอก
ครับมันร้อนเนาะพ่อเนาะ
ครับอากาศร้อนมากเลย
ครับครับพ่อ ทีนี้ คนซื้อไม่ได้เอ้ยคนลอตเตอรี่เหยียบจับลอตเตอรี่ได้กับไม่ได้นี่มีหลายคนนะพ่อเนาะ
ครับหลายคนครับ
วันนี้มาเลขลับใช่ไหมพ่อ
ครับเลขลับก็ชนกับเลขคำนวณครับ
โอ้ชนกับเลขคำนวณ
ครับ
นะครับผมคิดว่าเลขลับนี่ยังไม่อั้นใช่ไหมพ่อ
ก็บางจังหวัดก็ว่าอั้นแล้วหาไม่ได้เหมือนเดิม
ไอตัวที่พ่อปล่อยไปรอบก่อนใช่ไหมพ่อ
ครับ
อันเลขมีดปะนากันเนาะ
ครับมีดพนาคนี่บางคนหาไม่ได้เลยสามตัวครับ
หาไม่ได้เลย ทำไมพ่อพอเขาแกว่งปั๊บนี่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ปื๊ดหาลอตเตอรี่เลย
ครับ บางท่านก็ ดูจบเขาก็รีบหาเลย
อ๋อดูจบปั๊บขี่มอไซค์ปี๊ดเลย
ครับ บางคนก็โทรสั่งจองไว้ก่อนหมดแล้ว
<laughs> โอ้ตัวสั่งจองเลย
ครับ
มีคุณแม่ท่านหนึ่งว่าเหยียบลอตเตอรี่ไม่ทันเพื่อนเลยใช่ไหมพ่อ
ครับนั่นแหละว่าไปหาไม่ทันเขา
อืม ครับ
ก็แกแล้วนมแกไม่รู้จะขี่รถอะไรมั้ง
โอ
ไปหาเขาไปก่อนหมดแล้วว่างั้น
้ ครับพ่อโอ้เขาเอาไปก่อนหมดแล้วโอ
ครับ
้
ก็แกก็ผิดหวังอยู่เหมือนเดิมแต่แกไม่เป็นไรหรอกเอาจะเอาอย่าง
ครับผม
ในอื่นก็ได้อยู่
ครับผมก็อันนี้แอดมินก็ช่วยไม่ได้นะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ต้องใช้ความสามารถของตัวเองเนาะ
ครับ
ก็คือว่าแนวทางตัวเลขนี้มีให้ซื้อแอนให้แนวทางนี้ให้ตามอยู่หลายที่อยู่
ครับ
นะครับท่านผู้ชม
ก็ไม่รู้จะมาหรือไม่มาจะเข้าหรือไม่เข้านี่ไม่รู้ก็แค่แนวทางเนาะ
ครับเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับเป็นแนวทางเป็นตัวเลขที่ให้ตามสูตรตามคำนวณตามแนวทางเนี่ย
เนี่ย ครับพ่อ แนวทางมีเข้ามีหลุด
ครับ
ถูกมาแล้วกี่งวดพ่อของพ่อ
ครับ4 งวดติดต่อกันเลยครับ
4-5 งวดใช่ไหมพ่อถึง5 งวดไหมครับ
5อาจจะเป็น5 งวดงวดนี้แหละครับถ้าเข้าอีกเป็นงวดที่5 ครับ
โอ้5 งวดงวดนี้ ครับผมก็คือตั้งแต่ต้นปีนะถูกมาติดๆเลยนะพ่อเนาะ
ครับตั้งแต่ต้นปีมาตลอดเลย
โอ้
ยังไม่หลุดครับ
อืมครับผมก็คือที่ผ่านมาก็ถูกสองตัวมั่ง สหนึ่งขามั่งสองขามั่งแต่ว่าล่าสุดนี่ถูกทั้งบนทั้งล่าง
ครับ ครับ
นะพ่อเนาะ
ครับก็ถือว่าดี
อัน ครับพ่อ ถูกเลขมีปะนาคทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ถูกเลขคำนวณ94เม็ดเดียว
ครับก็ถึงไม่ได้3 ตัวแล้วแต่2 ตัวก็ทีละ สองขาอย่างงี้ที่ว่าสองอย่างนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับทั้งบนทั้งล่าง
อืมครับครับถู กบนล่างสองขาก็ยังดีนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าไม่ได้สามตัว นะครับผมแต่ว่าตอนที่แอดมินมาตามคุณพ่อบ่อยๆเนี่ยกระแสแบบนี้แหละถูกสามตัวสองงวดถูกแล้วก็ถูกบนล่างด้วยนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม มันน่าถ้าจำไม่ผิดจะเป็นช่วงนี้แหละพ่อช่วงอากาศร้อนนี่แหละ
ครับ
ช่วงหน้าร้อนช่วงเมษามีนาสงกรานต์นี่แหละพ่อ
ครับอาจจะเป็นนั่นหรือมั้งครับ
เออมันเป็นที่ดวงหรือเปล่าพ่อเนาะ
มันอยู่ที่ดวงแต่ว่า
เออ
มาปีนี้รู้สึกว่าดวงอาจจะดีขึ้นแหละ
อื
เพราะว่ามัน
ม
ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยยังไม่หลุดเลยครับ
อืมครับ
ถือว่าเข้าตลอด
ครับพ่อเหมือนดวงพ่อนี่กำลังมาเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับเขาคิดอย่างนั้นเลยครับ
อืมครับครับพ่อ
ถ้าไม่มีดวงจริงจะไม่ได้เลยนะ
ครับพ่อ ไม่ใช่แค่เราบอกไม่ถูกท่านผู้ชมที่ตามของเรานี่ก็จะไม่ถูกด้วย
ครับ
ถ้าดวงเราไม่ดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมแต่ว่าของคุณพ่อนี่ก็ถูกสองตัวจะถูกมาตลอดนะครับแล้วหลังจากที่ปล่อย เลขมีดปะนาคไปพ่อฝันดีไหมพ่อ
ก็ แม่บ้านเขาปันดีครับยายเขา
โอ้แม่บ้านฝันดี
ครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่าปันยังไงบอกว่าปันดีมากเลย
ฝันดีมากเลย
ครับอาจจะได้ของได้อะไรได้ยินอย่างนั้นแหละแต่ก็
อื ม โอ้
ไม่ได้ซักถามอะไรอย่างก็บอกว่าปันดี
ครับบอกว่าฝันดีแต่ไม่ได้บอกว่าฝันยังไง ลุงยอดคิดว่าในลักษณะที่ฝันดีนี่ฝันยังไงพ่อลองแบบปกติที่แม่บ้านของคุณพ่อเคยฝันเนี่ยแกเคยฝันในลักษณะไหนพ่อ
ครับ ก็บางทีก็มี ได้ซื้อของหรือได้เอาของหรือว่ามีคนเอาของมาให้อย่างนั้นมั้งแต่ว่า
อืม
ถ้าฝันดีแล้วในเลขจะเข้าทุกงวดเลย
โอ้ถ้าเกิดว่าบอกฝันดีแล้วเลขเข้า
ครับงวดก่อนก็ฝันดีอย่างนั้นทีนี้
อืมครับ
เขาเลขก็เข้า
ครับครับพ่อผมจำได้อยู่งวดนั้นฝันเห็นเด็กอุจจาระใส่แค่ แม่บ้านพ่อเป็นคนฝันใช่ไหมครับที่พ่อเล่าให้ฟัง
ครับ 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 ครับ
เออฝันขนาดนั้นแล้วก็เลยเลขมาทั้งบนทั้งล่างในเลขของพ่อเนาะ
ครับก็มาทั้งบนทั้งล่างก็เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ
อืมครับครับพ่อแล้วทีนี้นี่เลขลับที่ได้มาล่าสุดเนี่ยตัวนี้นี่คิดคุณพ่อคิดว่าอั้นไหมพ่อ
ก็ยังไม่รู้กัน
อืม
มันอาจจะเป็นบางพื้นที่ก็ไม่รู้เป็นบางจังหวัดก็ไม่รู้ครับ
เออ ครับผมไม่แน่ว่าปล่อยปั๊บอาจอั้นปุ๊บเลยก็ได้เนาะ
ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวอธิบายเลขลับเลขมีที่มาก่อนว่าคุณพ่อนี้ได้มาจากไหนเลขลับเลขมีที่มา
คือก็เลขลับก็มีแบบที่คนเขาให้มาต่อจากพระคือว่าเขาไม่อยากออกนาม
ครับ โอ
ให้ผ้มมาเป็นสะพานคุณให้แทน
ครับพ่อ
ก็อยากช่วยเหลือคนที่ว่า ชอบในแนวทางนี้ครับ เขาก็เลย
อืม ครับ
อยากให้มาแบ่งปันให้
อ๋อครับผม ก็คือเหตุผลที่แอดมินมาตามแล้วก็ขอแนวทางให้เนี่ยเพราะว่าคนเขารอกันเยอะพ่อ
ครับ
คนรอกันเยอะแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะรอเลขลับลุงยอดพอได้มีดปะนาคพอได้เลขมีดปะนาคไปแล้วเนี่ยก็รอเลขลับเต็มเลยพ่อ
ครับแค่นั้นแหละ
อืม ครับก็ถือว่ากระแสตอบรับดีอยู่คอมเมนต์ดีด้วยนะพ่อเนาะ
ครับ ครับก็มีแต่ FC ทุกท่านก็มีแต่ คอมเมนต์มามีแต่ดีๆทั้งนั้น
ครับพ่อ
แล้วก็มีแต่ติดตาม เยอะเหมือนกันครับ
ครับพ่อ คือว่าวันนี้นี่อันเลขสูตรคำนวณเนาะจะมาเอาเลขลับแล้วก็เลขสูตรคำนวณเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ก็คือ เราจะเน้นไปเลยไหมพ่อเน้นไปเลยเนาะ
เน้นไปเลยครับยังไงก็ต้องเน้นอยู่แล้วมันใกล้จะถึงวันแล้ว
เน้นเลย เออ วันนี้วันที่
11ครับ
11วันนี้มาเอาเลขลับแล้วก็เลขคำนวณเพราะเลขคำนวณนี้ได้ไปแล้วแค่2ตัว
ครับแต่วันนี้จะปล่อย3ตัวให้เลย
3ตัวให้เลย
ครับ
นะครับท่านผู้ชมพร้อมกับตัวเด่นตัวเน้นของคุณพ่อ
ครับแล้วก็พร้อมกับ เลขทำพิธี
เลขทำพิธี
ครับ
ครับผมรอบก่อนปล่อยไปแล้วเนาะ
ครับปล่อยไปแล้วแต่จะมาเน้นให้
ครับผม เน้นให้นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม เลขลับที่มาที่ไปก็คือ ไม่ประสงค์ออกนามอยากแบ่งปันแนวทางให้กับท่านผู้ชมเขาเป็นใครพ่อขอแบบแต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้ขอแบบเกินๆว่าเขาเป็นใครเป็นอะไรกับคุณพ่อ
ครับ ครับ ก็เป็น ทายาทกันครับ
อืมครับผม เลขเพื่อนแม่นไหมพ่อ
ครับก็เขาก็ได้ทุกงวดเลย
โอ้ ได้ทุกงวดของเขาเลยเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดแล้วเปรียบเทียบระหว่างเลขลับกับเลขพ่อเนี่ยของใครแม่นกว่ากันพ่อ
ก็ พอๆกันครับ
พอๆกันว่างวดก่อนเลขลับมันได้มา055 มันออก54นะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
มันหวิดไปแต้มหนึ่ง
ครับก็ ก็มันก็พอๆกันเลยถ้าเกินกันก็นิดหน่อย
อื
ไม่เยอะ
มครับครับแต่ว่าแต่ละงวดนี้ก็คือว่าเลขลับมันจะได้มาไม่เยอะนะพ่อเนาะ
ครับไม่เยอะครับ
เม็ดเดียวใช่ไหมพ่อเม็ดเดียว
ครับ
อืมเขาทำยังไงพ่อเขาไลน์มาบอกพ่อหรือว่าเขาโทรมาบอกครับ
ก็ไลน์มาบอกเลยโทรมาบอก
โอ้โทรมาบอกงี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมทีนี้ งวดนี้เลขลับได้ตัวไหนพ่อเลขลับครับ
เลขลับก็ชนกับเลขสูตรคำนวณผมคือได้583ครับ
อืม583
ครับ
ครับผม583นะครับท่านผู้ชมเลขลับเนาะท่านผู้ชมถามมีดปะนาคได้เลขอะไรจ๊ะ เลขมีดปะนาคได้เลขตัวไหนพ่อ
ก็ได้456ครับ567ครับ
456กับ567
ครับ
อืมครับครับพ่อ อืม
เดี๋ยวก็จะบอกเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งให้เขาได้ตอบถามถ้าเขาสงสัยยังไง
ครับพ่อ
ครับไม่ยากหรอก
อืม
เพราะบางท่านก็ ดูแต่ไม่รู้จักเบอร์โทรก็ไม่รู้จะทำยังไงบอกงั้น
อืม
ขอเดี๋ยวจะบอกเบอร์โทรทีหลัง
ครับครับพ่อ อืม
ครับก็ เน้นเลยเนาะ
ครับครับพ่อมีตัวไหนบ้างพ่อเลขคำนวณ
ครับคือเลขคำนวณให้รัฐบาลไทยนะครับ
ครับ
วันที่16มีนาคมปี68นะครับ
ครับ
เลขของลุงยอดหรืออาจารย์ยอดนะครับ
ครับ
ให้วิ่งรูด4บน
สี่บนอืม
ล่าง 3
สี่บนล่างสาม
ครับจับคู่ให้ก็044 3ตัว
044สามตัว
ครับแล้วก็482
ครับพ่อ
483
ครับ
แล้วก็583เป็นเลขลับ
583เป็นเลขลับ
แต่ก็เข้ากับตัวเลขคำนวณผมครับ
อืม ครับพ่อ
เขาก็ มีขนาดละครับ3ตัวแต่เน้นก็จะเน้นให้แค่044 482 483 3หางนี่ครับ
อืมครับผม
แต่2ตัวก็จะเน้นให้44 82 83
ครับพ่อ
นี่ เลขคำนวณนะครับส่วนล่างก็ มีพิเศษให้ 42แล้วก็ตัวกันคือ98
ครับ อ๋อ
แต่ทุกตัวนี้ให้แล้วก็ส่วน
อ่าอัน ตัวไหนพ่อตัวไหน
ทีนี้เลขทำพิธีนะครับ
ครับพ่อ
เลขทำพิธีก็ได้3ตัว มี
ครับ
456แล้วก็567
ครับ
แต่เน้นที่567และ67มากที่สุดครับ
อืม 567และ67
ส่วน ครับส่วน2ตัวนั้นมี56 67ตัวเน้น
ครับพ่อ
ได้ให้เอาขึ้นบนลงล่างครับ ครับ
อ๋อครับผม ขึ้นบนลงล่างนะพ่อเนาะ
ก็ กันไว้ครับ
ครับผม
ครับ
ตัวไหนพ่อที่ว่าหาไม่ได้แล้วที่ว่าลอตเตอรี่หาไม่ได้แล้วพ่อ
คือ567นี่แหละครับ
567หาลอตเตอรี่ไม่ได้เลย
ครับแล้วก็82 83นี่ก็หายากเหมือนกัน
อื
แต่
มครับ
044เนี่ยไม่แน่นะเป็นไม่มีใครให้ด้วยแล้วก็อาจจะไม่ดังเนาะเลขนี้อาจจะหาได้
044เนาะพ่อเนาะ
ครับ ก็ไม่แน่ครับ เบิ้ลก็ยังมาเนาะ
มีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลไหมพ่อวันอาทิตย์
มีก็ มีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลได้เหมือนกันวันอาทิตย์มันมี55 44ถ้าเบิ้ลมีสองอย่างนี่แหละครับ
อ๋อ มี55กับ44
ครับ
แต่พ่อหยิบมาให้ก็คือ44
ครับก็ในสูตรผมมันได้44
อืมมันเด่น44เนาะพ่อเนาะ
ครับเพราะว่าออกหลักหน่วย94ผมต้องเอา4มาเป็นตัวเบิ้ล
ครับ
แต่หลักร้อยก็มี0ตัวเดียว
อืม ครับพ่อ
ครับก็มีแค่นั้นแหละ
อืมก็คือ เป็นออกอยู่กองสลากนนทบุรีส่วนตัวนี่คุณพ่อคิดว่าระหว่างสัญจรกับออกอยู่กองสลากนี่อันไหนมันง่ายกว่ากันพ่อการคำนวณ
ก็เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
ครับถ้าอยู่ที่ดวงเราด้วย
ครับ
ถ้าเลขเราจะเข้าจะถูก จะสัญจรหรือว่าไม่สัญจรก็เข้าได้เหมือนกัน
อืมครับ
ถ้ามันไม่ถูกไม่เข้าไม่สัญจรสัญจรก็เหมือนเดิม
ครับพ่อ
ครับ
อืม
อย่าง
ไม่เห็น พ่อพูดกันเลยครับ
คือยังนี่ครับอย่างงวดที่ผ่านมาสัญจรภาคใต้ใช่ไหม
ใช่พ่อ
ก็ยังเข้าดูดิครับมันจะเข้า
เออครับผม
ผมอย่างนี้เลยครับ
ครับเห็นท่านผู้ชมก็คอมเมนต์ว่าเลขสัญจรเขาว่ามันลงทุนยากมันถูกยากนี่นะพ่อเขาก็เลยไม่ค่อยลงทุนกันอย่างนี้นะ
ก็
ก็คือคนที่เขาคำนวณเลขไม่เกี่ยวกันเลยใช่ไหมพ่อ
ไม่เกี่ยวครับ
อืม
ก็ยังบ้านเนาะ ก็แบบที่พูดเลยมันจะสัญจรหรือไม่สัญจรมันอยู่ที่ดวงเราแล้วก็อยู่ที่สู้ตรเรา
โอ ครับพ่อ
ถ้ามันจะเข้าออกที่ไหนก็เข้าเหมือนเดิม
ออกที่ไหนก็เข้าเนาะ
ครับ
ครับผมแล้วรูปไอ้ลักษณะที่คุณพ่อคำนวณหรือว่าวิธีคำนวณนี่เป็นแบบเดิมตลอดหรือว่าถ้าสัญจรต้องเปลี่ยนแปลงไหมพ่อ
ไม่เปลี่ยนแปลงครับ
อืมครับ
ก็เอาสูตรเดิมเหมือนเดิมเพราะว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะถ้าเปลี่ยนแปลงก็ยิ่งจะผิดไปไกลแล้วยิ่งไปเละเทะอีก
โอ้ก็คือเอาตามต้องเอาตามสูตร
ครับมาแหละ
อ๋อครับ
ตามสูตรครับ
ครับพ่อแล้วสมมติถ้า มันผิดหรือว่ามันหลุดไปสักสองสามงวดนี่คุณพ่อปรับเปลี่ยนสูตรไหมครับหรือว่าเอาแบบเดิม
แบบเดิมด้วยแล้วก็เปลี่ยนด้วย
นี่ โอ
แล้ว
้
เอามาเปรียบเทียบกันดูว่า ตัวไหนมันจะ เคยเดิน หรือว่าไม่เดินจะเราจะเอาตัวนั้นแหละมาเป็นองค์ประกอบด้วย
อืมครับครับผมเลขธูป เลขธูปตั้งศาล
ก็
FC บอก72แต่ว่าคุณแม่ที่เป็นแม่บ้านของลุงยอดเนี่ย บอกว่า721
ครับ
เห็นอันเพื่อน
ครับไปเห็น721แต่ผมเห็นชัดๆมีอยู่72ตัวเดียวนี่
เพื่อน 72ตัวเดียวแต่ว่าแม่บ้านบอก721นะพ่อเนาะ
ครับ ครับแต่ FC บางท่านก็ดูตอน ขึ้นศาลพระภูมิทำพิธีเขาบอกว่ามี52ขึ้นไม่เป็นอย่างนั้นอีก
52ขึ้นตรงไหนพ่อ
ก็ไม่รู้เขาบอกว่ามีเห็นเลข52ขึ้นอ๋อ
อ๋อ
อันนี้ผมบอกอ๋อผมไม่รู้แล้วว่างั้น
เออเห็นขึ้นอยู่กับศาลบอกพ่อ
ครับเห็นขึ้นอยู่กับศาลบางคนว่างั้นบางคนว่าเห็น51จะไม่รู้เอาตัวไหนมันเยอะ
อืม อ๋อ
ผมก็
อ๋อ
อันนี้แล้วแต่เขาเห็นแล้วแต่ดวงเขา
ครับพ่อ อันนี้นะพ่อเนาะตาดีได้ตาร้ายเสีย
ครับ ก็นั่นแหละผมก็ไม่รู้จะไปว่ายังไงเนาะเราไม่เห็นก็พูดตามตรงเพราะว่าผมโกหกคนไม่เป็น
<laughs> ครับพ่อ ครับพ่อ
พูดตามตรงนี่แหละ
ครับครับพ่ออ๋อก็คอมเมนต์มาหรือไม่ก็โทรมาบอกพ่อ
ครับเขาโทรมาบอก
อืมครับแต่ว่าหลักๆนี่คุณพ่อเห็นเลขธูป72 เม็ดเดียว
ครับ ครับเห็น72เม็ดเดียวนั่นแหละ
อืมครับแต่ว่า
ครับ
แม่บ้านของคุณพ่อเนี่ยไปเห็นเลขหนึ่งด้วย
ครับ
เหมือนแกจะมีเซนส์หรือเปล่าพ่อ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
ใช่ไหมครับ แกฝันแม่นเนาะ
ครับ
เลขประทัดเลขประทัดเลขประทัดไม่มีครับผม
ไม่มีผมไม่เคยจุดบรรทัด
มีแต่เลขธูป
ครับ
<laughs> เลขประทัดอ๋อเลขประทัดส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนที่เขาจุดธูปตะเลขไอ้นี่ตะแปะเนาะปัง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 นะพ่อ
ผม อ๋อครับ ครับอันนั้นคนจีนนี่
อืม
คนบ้านผมไม่มีหรอกงั้น
อืมก็คือประเพณี
บางที่เขา
ประเพณี
เออ
งดจุด
บางที่ก็ไม่จุดนะพ่อเนาะ
ครับครับ
อืมก็
เป็น
เขาห้ามบ่ให้จุดเนาะ
คือ
บางหมู่บ้านเป็นบางที่
บางที่
ครับก็คือคุณพ่อไม่ได้นับถือทางด้านนั้น
ครับ
ครับครับพ่อ เอางี้ไหมพ่อเดี๋ยวใกล้ๆวันเลขออกเนี่ยเดี๋ยวจะมาย้ำแนวทางพ่ออีกทีอันรบกวนคุณพ่อถาม
ครับครับ
อันแม่บ้านของคุณพ่อหน่อยได้ไหมครับว่า อันนี้นะ ในแม่บ้านคุณพ่อนะฝันยังไง
ก็ฝันไปว่าฝันดีได้ของแค่นั้นแหละ
เออ
ก็ผมก็เลยคิดว่า
ครับ
ยังไงก็อาจจะ เลขอาจจะเข้างวดนี้
อืมครับครับเดี๋ยวจะมาถามอีกทีเนาะว่าอันแม่บ้านของคุณพ่อเนี่ยฝันเกี่ยวกับเลขตัวไหนอาจจะได้มาหาคุณพ่ออีกรอบนึงใกล้ๆวันเลขออกนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับครับ ครับแต่ตอนนี้มีแบบว่าเนาะ
อืม
มีคนปล่อยข่าวลือว่าผมเป็นไข้หวัดไม่ใช่นะครับ
เออ <laughs> ไข้หวัดยังไงพ่อ
ว่าไข้หวัดใหญ่โลเล่เหลือเกินว่างั้นไปดังปล่อยไปทางภาคใต้เนาะเขาบอกตามตรงเลยแต่ความจริงมันไม่ใช่ครับอย่า
อ๋อ อ๋อ
เขาเบิ่งในต่อบ่ค่ะ
ไปเชื่อ เขาไม่รู้เหมือนกันก็เขาเอาไปทำงั้นเนาะ
อ๋อ
ก็อย่าไปลงเชื่อเขา
ครับ ครับพ่อมันเป็นข่าวปลอมนะพ่อเนาะ
ครับมีแต่ข่าวปลอมโกหกหลอกลวงเท่านั้นแหละ
อ๋อ
ก็คือถ้าใครจะดูแนวทางดูได้ใน YouTube นิวพารวยนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ
ถ้าใคร จะ สนใจดูตัวเลขก็ไม่ต้องถามผมก็ได้ถ้ามีอะไรนะคือว่าไปดูในช่อง YouTube ของนิวพาโชคน้องพารวยนี่แหละครับ
ก็คือ
แล้วก็ดวงพารวย
ครับผม ก็คือว่าคุณพ่อเนี่ยก็หลักๆนี่บอกในช่องมันจะรู้รายละเอียดทั้งหมด
ครับดูแล้วเห็นรายละเอียดทั้งหมดคือว่า
เออ
โทรหาผมก็เหมือนเดิมเลขแบบเดียวกันไม่มีเปลี่ยนแปลง
ครับ เสียค่าโทรเปล่าๆนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละแล้วก็ไม่มีการยกเลิก
ครับพ่อ
ไม่มีการตัดเปลี่ยนให้แล้วให้เลยวัดดวง
ครับ
คือว่าได้ก็เอาผิดก็ทิ้ง
ครับ
ไม่มีการไปยกเลิกยืนยันได้
ครับพ่อ ครับ
เหมือนเดิม
ครับ
ส่วนวิ่งก็เอาแบบวิ่งส่วน
ครับก็คือ
ไม่วิ่งส่วน3ตัว2ตัวก็ยืนยันเหมือนเดิม
อืมครับ
เขาไปดูทางช่องได้เห็นชัดดี
มันเป็นการสนับสนุนแอดมินไปด้วยนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละแต่ว่าอันนี้ผมที่แจ้งบอกเบอร์โทรอะไรสงสัยอะไรโทรถามเพราะอะไรแบบมีคนไม่หวังดีไป ไปทำแบบไปไลน์บอกหรือทำไงไม่รู้ว่าผมไม่สบายเป็นไข้หวัดอาการโลเล่อย่างนั้นอย่างนี้
แล้วเขาไปบอกทำไมพ่อ
ก็ไม่รู้ FC เขาสงสัยเขา เป็นห่วงเขาเลยโทรถามผม
อ๋อแล้ว
มาจากสุราษฎร์ธานีหรืออะไรนี่แหละ
เออแล้วทำไมต้องไปทำอย่างนั้น
ก็ไม่รู้เขาผมก็เลยว่าเอ๊ะผมก็อยู่ดีๆของผมไม่เห็นเป็นไข้เป็นอะไร
เออ
แล้วก็ถ้าใครเห็นในตอตอก็คือไม่ต้องไปดูนะคะ
แต่
เพราะว่าในตอตอนี้ก็จะชวนเข้ากลุ่มเข้าไลน์เสียตังค์ก็คือมิจฉาชีพนะคะ
เออ
ในตอตอ
ครับ
ไม่ว่าจะคนดังท่านไหนก็ตามมีหมด ก็คือไม่ต้องไปดูในตอตอแล้วก็ไม่ต้องกดเข้าไปสมัครตามที่เขาบอกนะคะ
เออ ครับ ครับพ่อเอางี้เนาะ
ดูได้ใน YouTube อย่างเดียว
เออเน้นใน YouTube แอปแดงเนาะ
ค่ะ
ให้ช่วยกันกดแชร์ออกไปเป็นกระบอกเสียงให้ลุงยอดอย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
จะได้ไปให้ FC คนอื่นเห็นด้วยว่าคุณพ่อเนี่ยไม่ได้มีไลน์กลุ่ม ไม่ได้มีเล่น TikTok ต่อเนี่ยไม่ได้เล่นนะพ่อเนาะ
ครับไม่มีครับเล่นไม่เป็นครับไม่เคยทำ
อืม ครับหลักๆนี่มีแอดมินแค่แอดมินนิวกับแอดมินน้อง
ครับ
นะครับท่านผู้ชมก็ทีมงานของนิวพารวยเนาะ
ครับก็แค่นั้นเองครับ
ทีมงานนิว ครับพ่อ
นอกนั้นเป็นปลอมหมดอย่าไปเชื่อเขา
อืมครับผมทีมงานมีนิวพารวยนิวพาโชคน้องพารวยแล้วก็ดวงพารวยนะพ่อเนาะทีมงานของเรานะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ทีนี้ก็ เดี๋ยวคุณพ่อขออนุญาตย้ำตัวเลขอีกรอบหนึ่งได้ไหมพ่อ
ได้ครับ
เลขวิ่งมีตัวไหนบ้างพ่อเดี๋ยวให้เจ๊น้องจด
ครับก็ มี เลขคำนวณนะครับรัฐบาลไทยนะครับ
ครับพ่อ ครับพ่อ
ของอาจารย์ยอดนะครับวันที่16
ครับผม
มีนาคมนะครับ
ครับ
วิ่ง4บน
ครับพ่อสี่บน
วิ่งล่าง3จับคู่3ตัวให้คือ044 482แล้วก็483นี่ตัวเน้นเลย3หางนี่
อืมครับ
แต่เลขลับ ให้มาก็ชนกันคือ
ครับ
583ครับ
ครับพ่อ
ครับ
อืม
ทีนี้2ตัว ให้ ขึ้นบนลงล่างนะครับคือ
ครับ
สลับตัวด้วยครับมี44 82 83ตัวเน้นครับ
อืมครับ
ส่วนล่างก็ตัวเน้นคือ42เม็ดเดียว
ครับพ่อ
ตัวกันคือ
ครับ
58ครับเนี่ยเลขคำนวณนะครับ
เลข ครับผม
ส่วนเลขทำพิธีด้วยมีดผ่าหมากนะครับ มี4 5 6 ตัวรอง
ครับ ครับ
5 6 7ตัวเน้นครับ
ครับผม
ส่วนตัวส่วนสองตัวนั้นขัดให้แล้วครับคือ56กับ 67เน้นที่ 67 2 ตัวครับ
อื ม ครับผม ครับพ่อ
แล้วก็3ตัวเน้นที่5 6 7ครับ
อ๋อครับพ่อ
ครับ
แล้ว
ก็มีแค่นี้แหละครับเลขทำพิธี
ครับพ่อ อืมครับสูตรคำนวณนี่คุณพ่อหนักตัวไหนที่สุดเลยครับตัวที่คิดว่าชอบที่สุดนะพ่อ
ชอบที่สุดคือ82 83ชอบที่สุดเลยครับ
82กับ83
ครับ ส่วน 3ตัวก็4
อ๋อ
8 2 8 3ส่วน 044กับ58
482
3นั้นตัวกัน
อ๋อครับพ่อ
แต่ ก็เท่ากันเน้นเลยเพราะว่า สามตัว3หางนี่คือว่า รักพี่เสียดายน้อง
รักพี่เสียดายน้องนะพ่อเนาะ
ครับครับถ้ามาเบิ้ลก็จะเป็น044ทันที
044
ครับ
เป็นไปได้เยอะไหมพ่อจะเบิ้ลงวดนี้
ก็ไม่แน่ครับอย่างงวดที่ผ่านมา700ก็มาแล้ว
ครับพ่อ
แล้วก็นำซ้ำมางวดหลังก็เป็น377มันก็เป็นไปแล้ว
อืมครับผม
มาได้
ครับ
แต่ตอนนี้ถ้ามา044ก็
มี ตรงๆเลยนะพ่อเนาะ
คงจะ
ดังระเบิดได้แล้วพ่อ
คงจะดังแน่นอน
อืมครับพ่อ
ถ้าคนไหนซื้อตามก็คงจะเสียงดังเนี่ยเพราะว่า
ครับผมเฮลั่น
ครับได้เฮลั่นกันเลย
<laughs> ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะ
อุ้ยมี ครับผม
แค่แนวทาง
ก็ไม่ใช่เทวดานะพ่อเนาะจะได้รู้ว่าเลขออกตัวไหน
ครับของมองไม่เห็นผมก็ทำตามสูตรให้แล้วครับ
ครับพ่ออุ้ย
ทำมาก็ถือว่าโชคของเรา
ครับพ่อถ้ามาก็ถือว่าเป็นดวงเป็นบุญนะพ่อเนาะ
ครับเป็นดวงเป็นโชคของเราถ้าไม่มาก็ถือว่าเราไม่มีดวง
อืม ครับผม ก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าฝันว่ามีพระมาบอกเลขนะครับทะเบียนรถโยมทะเบียนเต็มๆ7521มันตรงเลย72 721ตรงกับของพ่อเลยตรงกับเลขธูปเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ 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 แต่
ครับวันเดียวกันนะผมจุดเลขธูปได้72 2ทีเลย
โอ้
มันนั้นผมมาหาพ่อเลขที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งก็จุดได้72เหมือนกัน
อืม
ตรงกันเลย72
ครับก็ไม่แน่บางทีอาจจะเป็นไปได้
ครับพ่อตรงกันเลยนะ7 ธูป72 72
ครับนั่นแหละอาจจะเป็นของที่
ครับ
เป็นโชคเป็นดวงของเราก็ไม่รู้
อืม ไม่แน่ภูมิเพื่อนอาจจะชี้ให้เลขตัวนี้ก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับ
ปกติขึ้นศาลใหม่เนี่ยเลขธูปก็แม่นคือกันเด้
ขึ้นศาลใหม่โดยมากอาจจะแม่นนะ
เออ แม่นใช่ไหมพ่อ
ครับ
อ๋อ
แต่ผมก็ยังว่าเนาะยังไม่ทันรู้ยังไงก็นู่นวันที่16วันอาทิตย์ยังไงต้องรู้แน่นอนแหละ
ครับผมก็คือ
จะ มาหรือไม่มาก็วันนั้นเนี่ยต้องรู้แน่นอน
ครับผมก็คือไม่ฟันธงเราไม่การันตีนะพ่อเนาะ
ครับไม่กล้าฟันธงการันตีให้เพราะว่าของมองไม่เห็นผมไม่กล้าบอกหรอกครับ
ครับพ่อ อืม
ทำมาก็ถือว่าดวงของเรา
ครับพ่อ
วาสนาของเราทำไม่มาก็คือเราไม่มีวาสนาไม่มีดวงผมคิดอย่างนี้แหละครับ
ครับครับผมก็สำหรับเลขลับนะพ่อเนาะให้มา583
ครับ
ถ้าจะตัดสองตัวนี่ตัดตัวไหนพ่อ
ตัดสองตัวก็583เลย
ครับพ่อ
ก็ตัดสองตัวก็แล้วแต่เขาจะตัด58หรือว่า38อะไรก็กลับได้เนาะ
อืม
หรือว่า53 35ก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าเขาตัด
แต่งวดที่มันถูกให้มา050นะพ่อเนาะ
ครับ
แต่มันออก50มันออกสองตัว
ครับ
ปกติมันจะออกล่างหรือออกบนพอเลขลับครับ
โดยมากก็ที่ผ่านมาก็ออกล่างครับแต่ตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่าไม่รู้ว่าจะมาล่างหรือมาบน
ก็คือเท่าที่พ่อเห็นน่ะมันออกล่างนะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นมันออกตัวอะไรพ่อก่อนที่จะออก50
คนจะออก50ก็เป็น51
อ๋อเจ้าว่ามันออกบน3ตัวใช่ไหมพ่องวดนั้น
ครับสามตัวก็ออกอะไร377หรือมั้งตอนนั้นนะ
อ๋อโอ้ย 700หรือเปล่าพ่อ
ครับแล้วก็ 700ตอนนั้นก็
ออก 700
อ๋อก็อาจจะเป็นไปได้377อาจจะเป็น50เนาะ
3ตัว อืมครับครับก็คือบางทีก็ออกล่างบางทีก็ออกบน
ครับก็ไม่แน่ของนี้มันสามารถไปได้ทุกทาง
ครับพ่อ
แล้วผมก็ ฟันธงคาดคะเนให้ไม่ได้ครับ
<laughs> ฟันธงไม่ได้เนาะ
ครับ
อันนี้ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอา
ครับ
ไปบนล่างก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลย
ครับ
นะครับ
เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ
เป็นแค่แนวทางนะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ครับแต่ว่าหลักๆครับผมแต่ว่าลุงยอดหลักๆนี่อยากให้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างนะพ่อเนาะ
ครับอยากให้มาทั้งหมดทั้งบนทั้งล่างเลยอยากได้มาให้มันมาทั้งสามตัวด้วย
อืมครับพ่อ
ครับปรารถนาอย่างนั้นเลยนะใจแต่ว่าไม่รู้มันจะมาทางไหน
ครับพ่อ
ครับ
2ตัว42กับ98ก็เน้นไปทาง42นะพ่อเนาะ
ครับ
เน้นไปทาง42นะครับเด่นบน4เด่นล่าง3 43นี่กอดคอกันมาได้ไหมพ่อ43
ก็ไม่แน่ครับอาจจะมาได้เหมือนกันเหมือนชุดก่อนนะ
อืมครับ
กอดคอกันมาเลยทั้งบนทั้งล่างนี่ก็ มัน อย่างว่าเนาะของมันหมุนได้
ครับ
กลิ้งไปได้ทุกรอบไม่รู้มันไปทางไหน
ครับพ่อก็คือเลขวิ่งของลุงยอดนี่อย่าประมาทเลยเพราะว่าเคยกอดคอกันมาแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับก็เลขวิ่งก็ ประมาทไม่ได้
ครับพ่ออืม
ก็บางทีก็มาทั้งหมดเลย
บางทีก็มาทั้งบนทั้งล่างนะพ่อเนาะ
ครับก็อย่างนี้เราก็ยังว่าเลยเราทำตาม ผมทำตามแนวทางตามสูตรที่เคยได้มาทำมาก็ทำดังเดิมมาอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับพ่อ
ถ้าว่า ทำมาก็ถือว่าดีที่สุดเลย
ถ้ามาก็ถือว่าโอเคนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็หลักๆนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมนี่มีโชคมีลาภไปด้วยกัน
ครับนั่นแหละอยากให้มีโชคมีลาภกันทั่วหน้าด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละครับ
อืม ครับพ่อแต่044นี่ผมก็ชอบอยู่นะพ่อ <laughs> เลขสวยอยู่044ชอบด้วยอยู่พ่อ
ครับ
ไป นะครับผมยังไงก็ ท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขก่อนจะลงไลฟ์สดแต่ว่าเดี๋ยวพาคุณพ่อพาไปดูหน่อยได้ไหมว่าท่านผู้ชมเนี่ยแกเห็นเลขตรงไหนที่ศาลพระภูมิ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาโทรมาบอกว่าเห็นแต่ไม่รู้ว่าเห็นตัวไหน
ครับว่าเห็นมันขึ้นเลยว่างั้น
เห็นมันขึ้นเลย
ครับแต่ผมก็มองไม่เห็นว่ามันขึ้นตรงไหน
อ๋อ
ครับ
ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูดีกว่านะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ไปด้วยไหมพ่อ ไปดูก่อนว่า FC นี่เห็นเป็นตรงไหนหรือว่าก็ใครตาดีได้ตาร้ายเสียนะพ่อเนาะ <laughs> น้องสองน้องพี่สองนี่แหละ
ครับก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน
หรือเพิ่นสิเห็นในอันเลขธูปบ่จักเนาะ
ครับ ในช่วง
มัน
ละลายหมดแล้วครับ
เลขธูปที่ว่า
แตกหมดแล้ว
ครับ
ข้างล่างมันเป็นอีกตัวหนึ่งน่ะนะที่เราเห็นบ่ชัด
อันนี้ศาลยายนะใช่ไหมพ่อ
ครับศาลยายมั้งมันศาลตาหรือมั้งครับตาต้องอยู่สูงกว่าอยู่แล้ว
ข้างบนศาลตา ตาต้องอยู่สูงกว่ายายเนาะ
ครับ ก็ไม่เห็นมีหรอกดูไปแล้ว
มันเป็นศาลใหม่เนาะพ่อเนาะไม่รู้ท่านผู้ชมเขาเห็นตรงไหน
ครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนเขาก็บอกงั้นแหละผมก็ พูดตามเขาเห็นนั่นแหละ
แต่ว่าในกล้องมันอาจจะเห็นเป็นคนละมิติกับทางช่องก็ได้นะพ่อ
ครับบางทีก็เป็นกระดวงเขานะมันก็โชคเขาเขาขึ้นให้ดู
อืม นะครับผมท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ
ครับ
นะครับส่วนตัวแอดมินก็ไม่เห็นแล้วครับแต่ว่าในกล้องนี่อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ได้เนาะ
ครับมันก็ไม่แน่เสมอไป
เดี๋ยวเห็นตรงนี้
ตรงนี้ค่ะ
มันอยู่ขาหรือเปล่าภาพไปเทียบ
ไอ้สองตัวมันหาได้แต่สามตัวมันหายาก
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของลุงยอดนะคะเลขลับ583ตัวนี้สูตรคำนวณ 4044482
อันนี้ได้นะ
แล้วก็42เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะฝากตามใกล้ๆวันออกด้วยนะคะเดี๋ยวมา ย้ำโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
แต่แล้วมันโค้ง